วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างรายได้เสริมเข้าบัญชีธนาคารไทยจากแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เรามีรายได้เสริมได้แบบทุกวันครับ ครับก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ในช่องหากเพื่อนสมาชิกต้องการที่จะสร้างรายได้เสริมอย่างปลอดภัยกับแพลตฟอร์มบนมือถือสักหนึ่งแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับคือทางเลือกอีกหนึ่งทางที่สามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยได้แบบทุกวันนะครับ วันนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 เดือนนะครับพฤษภาคมนะผมก็กำลังจะทำการถอนรายได้นะครับ ซึ่งรายได้ของผมมีอยู่ 298 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับใครที่ต้องการสร้างรายได้กับตัวนี้ก็สมัครใต้วิดีโอได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำการสมัครการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ 298 บาท ทีนี้วิธีการสร้างรายได้ทำอย่างไร เดี๋ยวผมพาไปดูครับ กับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ EGT เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทำงานได้ในระยะยาวๆนะครับ โดยเฉพาะการจ่ายเงินนะครับ เป็นในรูปแบบของบริษัท สามารถที่จะกดเลือกเข้ามาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่าโปร เราจะเห็นนะครับในส่วนของบรรทัดที่ 1 ก็คือราคาหลักทรัพย์นะครับ การทำงานและก็การตรวจตรงส่วนนี้วิธีการดูง่ายๆคำว่าราคานะครับ ก็คือจำนวนเงินที่เราจะต้องลงทุน ทีนี้พอบอกว่าลงทุนหลายคนอาจจะถามว่าถ้าเราไม่ลงทุนได้หรือไม่สำหรับแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้จำเป็นจะต้องลงทุนเท่านั้นนะครับ มันก็เหมือนกับการซื้อหวยนะแต่การซื้อหวยนะมันไม่ได้ถูก 100% นะครับ แต่ว่าแพลตฟอร์มข้อดีของการเล่นก็คือมันเสียวนะครับ แล้วก็ข้อดีของการเล่นก็คือมันจ่ายเงินให้เรา 100% นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้มันก็มีโอกาสปิดตัวบิดเงินเช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาที่ผมจะรีวิวสำหรับแพลตฟอร์มสักหนึ่งแพลตฟอร์มผมได้ทำการคัดกรอง และคัดเลือกมาแบ่งปันสำหรับสมาชิกแล้วนะครับ แต่ท่านจะลงท่านจะเล่นตามหรือไม่อันนี้ต้องแล้วแต่ ตอนนี้นะครับยอดเงินเข้ามาแล้วนี่ในระหว่างที่ผมทำการรีวิวทำการพูดในคลิปวิดีโอนะครับ ก็มีการเปิดในส่วนของการถอนเงินนะครับ จะเห็นยอดนี้เนาะ 280.12 บาท เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้นะครับจะโดนหักในส่วนของ เงินค่าถอนเงินอยู่ที่ 10% นะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่ใช้ถอนเงินที่ผมทำการสมัครถอนเงิน 298 บาท ก็มีการขึ้นว่าถอนสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแคปแล้วก็เอาไปรีวิวในกลุ่มครับ ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับกำลังจะทำการรีวิวการถอนเงินให้สมาชิกได้ดูพร้อมกันนะครับ ว่าตอนนี้เงินของผมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรีวิวท่านอื่นๆนะเราสามารถเข้ามาในกลุ่มนะเพื่อที่จะมาดูในส่วนของนักลงทุนหลายๆท่านหลายๆคนก็ทำการเติมเงินเข้าระบบแล้วแหละนะครับ ส่วนท่านต้องการจะเติมหรือไม่ อันนี้ต้องอยู่ที่ตัวท่านว่าท่านจะเติมหรือไม่นะครับ เพราะว่าในทุกๆแพลตฟอร์ม สิ่งที่เราจะทำเงินได้นั้นนะครับ มันย่อมจะต้องใช้ความเสี่ยงเสมอ แต่ถ้าเรารู้จักนะครับ โดยเฉพาะที่ผมแนะนำในช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นเกม ช่วงต้นน้ำแพลตฟอร์มเพิ่งเปิดใหม่นะครับ แล้วคาดการณ์ว่าแพลตฟอร์มนี้จะอยู่ได้ถึง เดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งอีก 2-3 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยยังสามารถทำรายได้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นผมก็ฟันธงเลยว่าแพลตฟอร์มนี้ถึงแม้จะเป็นสายบัญชีธนาคารไทยก็จริงนะครับ แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นน่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครที่สนใจจะสมัครสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของ KabTang นะครับ แล้วก็เข้ามาในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ มีแอดมินคอยให้บริการตลอดนะ แล้วก็สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ปักหมุดฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจสร้างรายได้หาเงินออนไลน์นะครับ ต้องการที่เข้าเรียนในส่วนของหลักสูตร การสอนหาเงินสามารถเข้ามาในกลุ่มได้ ผมได้ทิ้งลิงก์ต่างๆเอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนสมาชิกสามารถสมัครและกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ